โอเค เพลงช้าด้วย
สวัสดีครับเพลงช้าด้วย GANZO มีดแบรนด์จีน ตัวนี้น่าสนใจเพราะว่า ผมไม่ชอบมันเลย
เอา
แต่ที่ร้านแม่งโคตรขายดีเลย
เอามาจบไปเอามา
เอามาดูกัน ขายดี1 290เย็ดเค
หนึ่งด้วยราคา
ขายดี2เหล็ก 440C เย็ดเคขายดี3แม่งลื่นมันลื่นดีอ่ะ มันลื่นดีเลยนะครับแต่ที่ผมไม่ชอบเพราะว่าด้ามมันเป็นยาง แต่ความไม่ชอบมันจะหายไปเพราะว่า
ดันซื้อไปเถอะ
290 นะครับแล้วก็เหล็กมันก็ดีมากนะครับแล้วเปิดลื่นอยากให้เพื่อนมาลองดูเพราะมันเปิดลื่นจริงๆนะครับ
เอ้ยเดี๋ยว ผมขั้นจังหวะนิดนึงนะครับเคยมีเพื่อนๆถามมาสั่งแลนมา
Made in China ครับ
แล้วบอกว่าค่าส่ง100ด้วยเหรอราคาแค่500กว่าบาทเอง
ยังไงดี
อย่าบอกว่าค่าส่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคานะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักมีดนะครับเพราะว่าเราส่งทางไปรษณีย์
ครับ อยู่กับน้ำหนัก นะครับ
นะครับยังไงไม่ว่าราคา200กว่าบาทหรือราคาเป็นพันเป็นหมื่นเราก็ค่าส่ง100บาทเหมือนกัน
นะ
เนาะเอาต่อ
นี่ก็เปิดมีดไปเรื่อยๆนะครับคือมันลื่นมากนะครับทำมาเรื่อยๆเลยด้ามอาจจะเป็นยางนิดนึงใช้เป็นนานๆอาจจะหนึบมือแต่ช่างแม่งเหอะเอ๋เฮีย290ฮะไม่ต้องดึงลงปล่อยไปไว้งั้นเลยลูกเอ้ย โอ้ยน่ารักจังเลย
real time ฮะ
อ้าวต่อ
ผมเจอก่อนเลย
<laughs>
089ครับ8936151นะครับ
อ้าวมาเหล็ก 440C นะครับรุ่น GANZO เฮียอะไรวะ G611 นะครับสนใจก็มาดูได้ที่ร้านนะครับแต่อย่างที่บอกอ้อนี่ตรงตูดมี snap link ด้วย แต่ผมว่าแม่งคงล็อกได้ไม่จริงว่ะแม่งเล็กแค่นี้เอง แต่ช่างแม่งเหอะ290เอ้า เรตติ้ง มีเรตติ้งมานะครับ คุณภาพเหล็กของ GANZO เนี่ยมันดี 4 ดาวนะครับมันค่อนข้างจะคม ด้ามจับด้ามเป็นยางผมอาจจะไม่ชอบอาจจะเจอ1ดาวนะครับแต่ไม่นี่1ดาวตัวแรกระบบการล็อก liner lock ผมว่ามันโอเค2ดาว ความคุ้มค่าเนี่ย5ดาวเลย
มี7ดาวกูจะให้7 ดาว
7 ดาว7ดาวเป็นดาวเหนือเลยภาพรวมผมคงให้3ดาวนะครับเพราะว่ามันเป็นมีดที่ขายดีมากอ้าวสนใจก็ลองมาดูแล้วกันจุดเด่นมันอยู่ที่ราคานะครับน่าสนใจมาก มาเป็นเพื่อนเราเข้าไปในไลน์ MultiCamp2010 ดูวิดีโอย้อนหลัง YouTube MultiCamp2010 คิดอะไรไม่ออก Google MultiCamp2010 ขอบคุณครับ กุญแจ อะไร